สวัสดีครับ ผมกอบโปรแฮนนะครับ วันนี้เรามาลอง test รถ Toyota Tiger D4D กันครับ รถเก่าใช้แล้วมาฟื้นฟูสภาพช่วงล่างรถประมาณ 20 ปี โดยอายุของมันเนี่ยรถคันนี้ก็โช้คก็เริ่มหมดสภาพแล้ว เราก็มาไล่เปลี่ยนโช้ค โช้คตัวนี้เราทำการใส่เป็นโช้คของ Robust นะครับ รุ่น monotube ตัวนี้จะเป็นไม่มี sub tank นะครับ มันเป็น mono เป็นตัวเริ่มต้นครับ แต่ feeling ก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ตัวนี้จะเป็นเบอร์ยาวสั่งมาสำหรับยกสูง 2 นิ้ว เปลี่ยน torsion bar คู่หน้าใหม่ แหนบหลังเริ่มมีการล้าเราก็เริ่มทำการติดตั้งแหนบ Add-A-Leaf เข้าไปของ Pro-Hand เราเอง แล้วก็ไล่เปลี่ยนพวกบูชยางต่างๆ ที่เริ่มหมดอายุ เช่นบูชหูแหนบ บูชกันโคลงบูชต่างๆ เนี่ยเริ่มหมดอายุแล้วครับ โดยอายุรถฟื้นฟูสภาพช่วงล่างให้กลับมาสดอีกครั้งหนึ่งทำออกมาแล้วก็ตอนนี้เอามาลองวิ่งทดสอบกันดูว่า อาการเป็นยังไงดีขึ้นกว่าเดิมไหม อันนี้รถรื้อพรมรื้อเบาะเอาไปฟอกอยู่นะครับ
รถหรือผมหรือ
ก็เบาะหลังไม่มีก็อาจจะ กล้องตอนนี้น้องถือมือเปล่าอยู่อาจจะมีอาการสั่นหน่อยนะครับ ไม่ได้สั่นมาจากช่วงล่างนะครับ
ตัดมาจากที่ว่าเราไม่มีที่นั่งให้นั่ง
หลังถนนขับนิ่งขึ้นเยอะครับ ตอนมาก่อนมานี่ขับวูบวาบวูบวาบด้วยบูชต่างๆ หมดอายุแล้ว ตอนนี้ก็ ดีขึ้นเยอะเลยครับ ช่วงล่างพอทำการฟื้นฟูขึ้นมาใหม่ ตอนนี้รู้สึกว่า เสียงเงียบขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็ทรงรถได้ทรงตามที่ต้องการ torsion bar เปลี่ยนจะทำให้อาการดีดมันจะไม่เหมือนเอา torsion bar เดิมมาขันเร่งความสูงนะครับ ค่า K มันสูงกว่ามันจะทำให้ปรับเร่งความสูงได้โดยที่ไม่มีอาการดีดก็จะช่วยได้เยอะ พอเปลี่ยนโช้คใหม่ข้างหลังเราใส่แหนบ Add-A-Leaf เข้าไปสูง 2 นิ้ว รถคันนี้เดิมยกด้วยเปลี่ยนตรงเตงยาวมาก็มีอาการเหวี่ยงเวลาขับเปลี่ยนเลน ตอนนี้ก็ทำการเอาตรงเตงเดิมกลับมาใส่กลับเข้าไป ก็ทำให้ขับกระชับขึ้น เวลาเราเปลี่ยนเลน หรือเข้าโค้ง ขับกระชับขึ้นเลี้ยวคมขึ้น ก็ ขับดีขึ้นเยอะครับ และผ่านเนินหลังเต่าอาการดีดก็
ไม่มีนะ
น้อยลง
น้อยลงน้อยลง
ถ้าเป็น torsion bar เดิมนี่ขับไม่ได้เลยนะครับ ดีดแรงมาก เข้าโค้งให้ดูนะครับว่าความนิ่งเป็นยังไง
เดี๋ยวนะก็ซัด80 ล้อเลยไม่ใช่เหรอ
อะไรนะครับ
ซัด80 ล้อเลยเหรอพี่
อาการเป็นไงครับนั่งข้างหลัง
เอ้ยปกติผมไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีเบาะอะ
ครับ
มันก็ไม่เหวี่ยงนะ
ครับ
ไม่เหวี่ยงเลยแหละก็คือเหมือนนั่งนั่งเฉยๆอ่ะ ถึงแม้จะไม่มีเบาะก็ตาม
อันนี้เรียกว่าเราเหมือนเราคืนความสดให้ช่วงล่างรถ 20 ปีให้กลับมา
ฟิตอีกครั้ง
เหมือนใหม่อีกครั้งอาจจะไม่ 100% แต่ว่าก็เรียกว่า ดีขึ้นเยอะครับถ้าเทียบกับ ตอนมาตอนก่อนทำนี่เพราะว่าบูชยางต่างๆนี่ก็ บูชก็หมดอายุแล้วแล้วก็ แหนบก็ล้าแล้ว torsion bar ล้าหมดแล้วตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนโช้คเปลี่ยน torsion bar เปลี่ยนแหนบเข้าไปบูชยางต่างๆเปลี่ยนเข้าไปแล้วตอนนี้ ช่วงล่างก็กลับมา firm อีกครั้งหนึ่งก็ กลับมาสดอีกครั้งหนึ่งขับดีขึ้นเยอะครับ ถือว่าได้ผลน่าพอใจทีเดียวเลยนะครับสำหรับรถเก่าขนาดนี้